สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่สองสิงหาคมปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือห้ากับแปด หกกับเก้า เราจับหกกับเก้าให้เนาะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด หนึ่งหกเก้า ห้าแปดสอง หกแปดสอง สองแปดสี่ จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า หกเก้าเก้าหก แปดเก้าเก้าแปด หกเก้า หกห้าห้าหกเนาะ ต่อไปสามัคคี วี เจ็ดกับศูนย์ ห้ากับแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดห้าแปด ห้าแปดสอง สองเจ็ดห้า จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ห้าแปดแปดห้า แปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ทั้งสองแนวทางนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ